สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม DARK PLAY Z อยู่ในเกมสยองขวัญที่มีการทำให้คนหัวใจวายตายขึ้นได้ <laughs> ใครเดินผ่านไว้ วันนี้ผมมากับเพื่อนผมด้วยนะฮะ ผมไม่ได้มาคนเดียว ไหนว่าพวกมึงเป็นใครแนะนำตัวดิ เริ่มจากตัวเขียวก่อน มึงอะ
ผมไปกูฮัง123ครับ ผมยศ
นี่ครับ ชื่อไปคูฮังครับผม
แมน
ตัวเขียวนี่คือไปคูฮังนะ ส่วนไอ้เนี่ยไอ้แสบแว่นชื่ออะไรฮะ แนะนำตัวดิ
ชื่อตุงครับชื่อตุงครับตุงครับตุงเดอะด็อก
ตุงเหรอ ได้ เรียบร้อยแนะนำตัวไปเลย
ใช่แล้ว
ไปลุย
เปิดแมปไป ลุย part 2
<chuckles>
ไปเลย
มันมีบ้าง
ง่ายๆอย่างนี้แหละไป
มันควรมีบ้างไม่เห็นวะ
มึงเปิดเลย มึงสร้างห้องเปิดเลย โอเค มาครับ เรามาในเกมแล้วนะฮะ นี่คือ chapter ที่ 2 ซึ่งเราไม่เคยเล่นมาก่อนเลยใช่ไหม
สวัสดีจ้ะ
ใช่
ทุกคน จะเข้าไปในบ้านนั้นกัน บ้านญี่ปุ่นนี่ทำไมไม่มีเสียงอะไรเลย
ที่ไหนเป็นใคร
เฮ้ย Who are you เฮ้ย
อุ้ย
อยู่บ้านก็เปิดไอ้เหี้ย
ข้างหน้าอะไรกัน
เฮ้ยภาษาญี่ปุ่น
เห็น ผู้หญิงเดินผ่านไปด้วยเข้ามาเร็ว
อานัตตโนะ คุณคือเพื่อน เฮ้ย เสียงเพลงมาถึงก็เอาเลยอ๋อ
โอ้ยโอ้ย เมื่อกี้
ไอ้ยี่นี่อยู่หลังสุดคนแรกเลยสัตว์
เข้ามา เข้ามา
เฮ้ยไม่เดินผ่านหน้ามึงอะ
ไอ้เหี้ย
ไปพร้อมกันเว้ยไม่ใช่ตัวเร็วเว้ย
เข้ามา
เข้าไปเลยเชื่อกูเข้าไปเลย
โอเค
ไม่ทำอะไรวะไม่ทำอะไรวะตรง
มันบอกให้หากุญแจใต้ชั้นใต้ดินอะ
จำไม่ได้วะ
upstairs คืออะไรอะ เฮ้ยมันมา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 แล้ว
มันไม่ได้ไล่ไปยาวมันเดินมันไล่
เหมือนมันเฝ้าอ่ะเอ้ย
อะ ต้องรอมันไปก่อนเนี่ย
น่าจะใช่ ไม่รู้มันเฝ้าหรอก <laughs> ไอ้ที่มีเสียงหัวเราะด้วยสัตว์
มึงจะเข้าไปทำเหี้ยอะไรไม่รอให้มันไปก่อนไอ้ตู้
มึงก็ออกมาก่อน
เออ
เอาจริงๆนะผมบอกไว้นะมันไม่ไปเว้ยมันอยู่แถวนี้เลย
มันบอกให้เราหากุญแจเว้ย ว่า
ใช่คุณเดินออกไปปุ๊บมันไล่เลยมันไล่เลย
เหรอ ต้องวิ่งฝ่าไปดิ
คุณเดินออกไป
แล้วทำไมเราวิ่งไม่ได้เหรอ เราวิ่งไม่ได้เหรอ
ต้องวิ่งจุกต้องวิ่งจุกเอาต้องวิ่งจุกเอา
เอาไปดิ
มีคนตายคนหนึ่งเอาไหม
ซ้ายขวา
บูชายันไหม
เทคนิคซ้ายขวาเทคนิคซ้ายขวา
รอมันออกไปก่อน เราไปเทคนิคซ้ายขวาไป
เคียวประสานเคียว เคียวประสานเคียวไง
เออ มันเฝ้ามันดุจังเลยอ่ะ
ผีโง่
แล้วชั้นใต้ดินอยู่ไหนอ่ะ มันดุมากเลยเนี่ย
<chuckles> ไปหนึ่งไอ้ผีไม่ค่อยน่ากลัวไอ้เดินช้าเดินช้ากว่าเราด้วย
ไปพร้อมกันเว้ย เหรอ
ไป
ไปพร้อมกันนะ
เอา
อ่ะ ไป
ไป
ลุย
วิ่ง มันเฮ้ยเฮ้ยเสียงมันใกล้กูมากเลย เสียงมันใกล้กูมาก เสียงมันใกล้กู เสียงมันใกล้กู
ทำไมเหมือนกูโดนไล่อยู่วะไอ้เหี้ย
อ้า กูโดนไล่เหมือนกันอ้า อยู่ก็โผล่มาเลยเหี้ย แล้วจะหนียังไงมันวิ่งไม่ได้อะ
เฮ้ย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 แอบแอบแอบมันไม่เห็นมันไม่เห็นแอบ
มันบอกให้ไป
แอบ
แมปมันบอกให้หากุญแจเว้ยกุญแจอยู่ไหนชั้นใต้ดินน่ะ
ไอ้เหี้ยโอ้ยเฮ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 ้ย
โน่โน่เดี๋ยวกูโน่
แล้วที่นี่มึงไม่ออกมึงไม่เข้าไปไอ้ตุ้ง
โน่เดี๋ยวกูล่อให้เดี๋ยวมึงขึ้นบันไดไปเลยบันไดมาทางนั้นเป็น safe zone ถ้าเข้าประตูไปแล้ว เดี๋ยวล่อให้เดี๋ยวล่อให้
ใครล่อมึงไปดิ
โอเคโอเคแล้วกุญแจอยู่ไหนแล้วกุญแจอยู่ไหนกุญแจอยู่
ล่ออยู่ล่ออยู่อยู่ข้างบนนั่นแหละต้องเข้าประตูไปก่อน
มึงไปล่อมึงไปล่อมึงไปล่อไม่รู้ ข้างบนเลยมันมืดมากเลยนะ
โอ้โห
ไปเลยไปเลย
กูไปเอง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 เฮ้ยโน่ไปเลยโน่โน่ไปเลย
วิ่งวิ่งไปเลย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 เชื่อผมเชื่อผม
มันทางตันโน่มืดมันมืดมากโน่ วิ่งไปเลยเหรอ
มาเข้าไปแล้ว
วิ่งทางไหน
โน่
มองไม่ไล่มองไม่ไล่
โน่หลังมึง
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้า
หลังมึงกำลังตามมาโน่
มองไม่ไล่มองไม่ไล่
เฮ้ยเฮ้ยมันเลิกไล่แล้วมันเลิกไล่มันเลิกไล่แล้ว
safe zone safe zone
โอเคโอเคโอเค
ผีโง่ผีโง่ผีกาก
เสียงหายไปเลยเว้ยเสียง jump scare หายไปเลย sound effect หายไปเลยใช่ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ผีโง่ไอ้ตรงเลยตรงจะมาไง
วิ่งวิ่งดีขึ้นเดี๋ยว
ไม่รู้มันไม่มา ปล่อยแม่งไหม
อ่ะ
ตุง
ดีขึ้นเดี๋ยว
ช่วยตุงไปรับไปตุง ตุงมาตุง ตุงวิ่งมา
วิ่งเฮียอะไรเนี่ย safe zone แล้ว
วิ่งมา
safe zone แล้วเนี่ย
เอาล่ะ มึงก็วิ่งมาดิ
มา
ไปต่อไปทาง
แล้วไงต่อ
ทางนี้
ต่อเลย
ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน
เอาไปทางนู้นก่อนนะ
ทางนี้เหรอ ทำไมอ่ะ
อันนี้มีกุญแจ
อ๋อ
หากันเลย
ผู้นำทางว่ะ มีรูปภาพด้วยเนี่ย กุญแจแล้วก็ไปเปิดชั้นใต้ดินใช่ไหม เก็บมาเลย Find the key I have no choice
โอ้แหลกแหลกแหลก the best
ต้องไปชั้นใต้ดินเว้ย
graphic
ได้กุญแจมาแล้ว
ไปเปิดประตูข้างล่าง
มันอยู่ตรงไหนอะ
ข้างล่าง ข้างล่าง
ล่างตาม ต้องมีคนล่อผีหนึ่งคน
โอเค
ใครจะล่อ
พวกมึงไม่รู้แน่พวกมึงต้องล่อผีกู
เอาไงคุณบอลเอาไงคุณบอลไปยิงฉุบไหมไปยิงฉุบไหมคุณบอล
มึงล่อไหม
ไปยิงฉุบไหม
ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวเรารอคู่แม่งเลยไง
มึงล่อดีกว่า เออเทคนิคไงแยกเงาไงสองซ้ายสองขวาไง
รอคู่แม่งเลย เออ เคี่ยวประสานเคี่ยวมา
ไอ้ตังไปหาตังไปหาตังไปหาตัง มันอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างหน้า
โอ้มันอยู่นี่มันอยู่นี่อยู่ข้างหน้ากู
ว้า
โน่โน่เคียวสาวเคียนโน่ว้า
ย
ไอ้โง่ไอ้สัส
กูวิ่งเข้าหาผีเลยเว้ยกูวิ่งเข้าใส่เลยเฮีย
บอกเคี่ยวประสานเคี่ยวแล้วมันกู
มึงก็ไปหากุญแจเลยเดี๋ยวกูล่อให้เว้ยผีมันโง่ไอ้เหี้ย
ตายห่าไปเลย เออมึงไหนมันก็เกิดใหม่หน้าประตูแล้วไอ้เหี้ย
เออ Who are you นี่ไงมันอยู่หน้าประตูเนี่ย
หน้าประตูพ่อมึง
เคี่ยวประสานเคี่ยว
นี่มัน มาหาผมแล้วเนี่ยมาหาผมแล้วเนี่ยผมล่อให้หาเลยหาเลยผมล่อให้
เออไปเลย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 
มาดิ มาดิครับกูจุกมาสเตอร์
เดี๋ยว ไอ้ตุ้งอย่าเพิ่งวิ่งไปดิ
อ๋อมันมาหาผมแล้วมาหาผมแล้วมาหาผมแล้ว
เก่งอะไร
เฮ้ยเสียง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 เอ้ยมันเสียงมันกดดันเกินมันกดดันมากกดดันมากกดดันมากเออโอ้ โอ้
เลยตรง
ไปก็เฮียแล้วแต่
มึงไปหาดิ
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่
ไปก็เฮียอะไร
มาดิผีโง่
ว้าย มาดิ
มากู
มาดิสัตว์
มาเกี่ยวประสานเขี้ยว
เสียงมันใกล้มากเลยพี่
มองหลังมองหลังกูมามองข้างหลังว้า มันมากัน ออกประตูเลยเหี้ย
รอไปรอไปรอไปตรงนี้มีกุญแจ
รออยู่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 
เนี่ยนะ
เฮ้ยมันขึ้นอะไรไม่รู้มันขึ้นคำสาปไม่รู้เมื่อกี้
ตรงนี้ไม่ทัน
โน่โน่มึงโดน
เปิดประตู
เข้ามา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 
ไอ้เหี้ยหลั งมึงเลยมันไล่หลังมึงอยู่ไอ้สัส
กากัตเตกุย กากัตเตกุย
คอยาวเลยเฮ้ยมันมากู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 
เปิดประตู เปิดประตูแล้วเปิดประตู
ตุง
คุณ
ตุงไว้ใจมาหาไป
ล่อไปล่อ
โอเครอโอเคโอเค
มาหากูนี่
กากัตเตกุย
มันมาหากูมันมาหากู
มานี่มานี่มานี่มาหากูมาหากูมาหากู
ขอยืดยาว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคนมันไม่ตัวที่มืดมืดอยู่เหี้ยมันอยู่ในที่มืดอยู่
วิชานินจาจุห้องสมุด เอากูเจอมึงด้วย
ไอ้เหี้ย
มันยังอยู่ตรงกลางห้องอยู่เลย มาดิ
กากัตเตกุย กากัต
วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมา
คาคาเตโกย
เตกุย
วิ่งขึ้นบันไดมาขึ้นบันไดมากลับขึ้นบันไดมา
มันได้ที่เดิมเหรอ
ใช่ที่เดิม
โอเคโอเคโอเคไป
วิ่งไปแล้ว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 
โนโนโนด้านหลังมันตามมึงอะ
เออเออ กูไม่หันไปมองเลย
กูก็ไม่หันเหมือนกันเว้ย
หันไปทำเหี้ยเลย
เฮ้ยตัวดำมาก เฮ้ย
ไป
อันนี้ดูไฟไอ level for the door
ข้างหน้า jump scare
เหรอ
โอเคเราพร้อมรับเลย
ขอบคุณที่บอก
อาแขน
ขอบคุณที่บอก
รับแล้ว
กูหลับตาแล้วเว้ยหลับตาแล้ว
เข้ามา เข้ามา
เฮ้ย They run just like you ภาษาคันจีอะ
แล้วก็ไปคุย
คำแรกอะ เมื่อกี้มันบอก I stayed
เฮ้ยอะไรวะ I am เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
โอเคแค่นี้ใช่ไหมแค่นี้ใช่ไหม
กูกลัวไอ้ตุงไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่
แค่นี้ใช่ไหมตัว
ของจริงอยู่ข้างหน้า
หมดแล้วเหรอ
<laughs> กูไม่อาแขนแล้วด้วย
ถูกแขน
จำ
ไม่อาแขน
เลย
สแกร์เหรอ
แล้วกอดอกกอดอกกอดอกแล้ว
เฮ้ยรอด้วยดิ
ไม่เมื่อกี้เห็นโผล่หัวมา
จำแกมันเงียบเกินไปมันบรรยากาศมันเงียบเกินไป
กากัดเต
นี่เลยเว้ย
มันเงียบเกิน
กุย
นี่เลยเว้ย
เหรอใครจะเข้าไปอ่ะ
เอาคุณบอล นำไหม
ไปดิ
สนใจไหมอ้าวเฮียไปแล้ว
ไปเลย ไหนวะไม่เห็นมีเลย
กูพังตกได้ไหมเนี่ย
ตรงสะพานเหรอมีเหรอตรงสะพานอ่ะ
ไอ้นู่ถึงสะพานตรงปลายนู้ตรงนี้ยังไปก่อน
ไป
เหรอ
ไปคุณบอล
มึงนำ
ไปครับ
เอาไง
มึงนำ
ไปไปไปเอามึงอยู่สุดท้ายอ้า
ไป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 เราเชื่อมัน
ตก
มาดีๆเฮ้ย
ไป
ไป
มึงนำกู
ค่อยๆนะ
อ้า
ค่อย
นิ้วลื่นนี่
ไอสัตว์เอ้ยแล้วจะไปผลักกันทำไมวะ ผลักทำไม
ๆฝั่งไม่
นิ้ว
กู
ได้
ลื่น
มันทะลุได้ไม่เป็นไร
ไอ้โน้มึงโดนมึงเดินล่วงเองเปล่า
อ๋อมันขึ้นมาได้นี่หว่ากูนึกว่ามันจะรอสปอนใหม่
แล้วเกิดตรงไหนอ่ะอ๋อเกิดตรงนู้นเลยเหรอ
อ๋อ
โอเค
อ๋อตรงนี้เลย
ไปเลยไปเลย
ตรงไหนสะพานตรงไหนมีซ้ำแกนี่เหรอ ไอสัตว์เอ้ยเงียบไม่บอกเฮียอะไรเลยอยู่ๆก็รู้ขึ้นมาเลย โง่ใช่ไหมไม่เป็นไรไป
เออขึ้นไปเลย
นิดหน่อยไม่เห็นน่ากลัวเลยปะ
เออกระจอกเหี้ยผีน่ะ
ไปทางไหนต่อ ทางไหนต่อ
เคยกลัวไหมอ่ะ
ตุงผู้นำทางนำทางให้หน่อย
ไป
เออนำทางไปเลยผู้ชี้นำ
<laughs>
ชี้นำลงไปเลย
ผู้ชี้นำไปเหี้ย
กูเดิน กูไปเองก็ได้แบบ
ผู้ชี้นำกูล่วงมาแล้วสัตว์ เดินดีๆเดินง่ายตายโถ เฮ้ยคันโยกว่ะเฮ้ย สายลับอุ้ยเฮียทางลับว่ะ
เหี้ยอยู่ฝั่งอยู่โน่นเลยตรง
ไอ้ตรงมาดิ
ไปแล้วเว้ย
มาคัดไปคุย
มาด่ามาด่าไอ้
<laughs> ถ้าปีน มันปีนอากาศหรือไงวะ ไปเลยไปไปพร้อมกันไป ขาเคโนชิโนชิสึเฮ้ยเสียงเฮ้ย
โอ้ยเสียง อุ้ย
เฮ้ยประตูปิดแล้ว
ก็ปิดเองแหละ ต้องฉันต้องการเพื่อน
หมดทางเลือกแล้วเว้ย มีดเฟนเฮ้ยเสียงมันกดดันมากมันกดดันมันกดดันเสียงกดดันมากกดดันมากกดดันมากตุงอย่าเพิ่งตุงกูวิ่งไม่ได้ตุง
ถอย อ๋อไอ้ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยใครอะตัว
จุกผี
ตรงนี้
เฮียอะไรน่ะตัวเฮียอะไรอะ
ตรงนี้จุกผี
จุกจุกต้องจุกต้องจุก
จุกเหรอ
ใช่ต้องจุก
จุกไง โหตัวโคตรใหญ่เลยเฮีย อ๋อจุกอ๋อเป็นวงกลมวิชาวนเวียนวิชาวนเวียนเคยเรียนมาเคยเรียนมาเอาเลย
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
กูวิ่งเหมือนกันวิ่ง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 วนเวียนวนเวียนขาขึ้นโนชิโนชิซึ
ไม่เคยวิ่งเร็วแบบนี้มาก่อน
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
ไม่เคยวิ่งเร็วแบบนี้มาก่อน
เปิดได้ไหมประตูอ่ะ
อ๋อ อย่าไม่ได้ <laughs> ชิบหายได้เอามาตั้งแต่ก่อนตั้งแต่ก่อนคุณต้องวิ่งชนแล้วมันอย่างนี้เลย
เอา ได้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  นึกว่าทางตันนี่ฮะ
เนี่ยเอาหัวมงก่อนเลย
ประตูเขียวนี่คืออะไร
ไปกูหัง
ประตูสู่ความว่างๆเหรอ
จำไม่ได้ว่ะตรงนี้ก็มี jump scare ถ้าจำไม่ผิด
อันนี้ประตูอะไร
แสบตาแสบตามาก
ไปหาทางตุงก่อนปะ นี่คือทางอะไรวะ
Butterfly Spirit is อะไรวะ
จำไม่ได้แล้วมันมีประตูนึงที่ jump scare
มันมี 3 ประตูเลยอ่ะประตูแสงสว่างกับประตูธรรมดาเฮ้ยประตูแดง
ขวาร้ายซ้ายดี
เฮ้ย
เอามา
มัน
ท้องฟ้าสีแดงเหรอ
สามประตูนี้
ซากุระซากุระเฉย
สาม
ไปทางไหนอ่ะ
สามประตูนี้มันรู้สึกว่ามันจะเป็น jump scare อยู่จะมี jump scare อยู่
<laughs> จำสแกนอีกแล้วเหรอวะ
ๆมีทุกอันใช่ไหม
มุกเดิมอ่ะไม่เบื่อหน่อย
มีอัน มีอันหนึ่งมีอัน
หลีกเลี่ยงไม่ได้ฮะอ๋อเดียวโอเค
มีอันหนึ่งมีอัน หรือเปล่าไม่จำไม่ได้
ใครจะไปอ่ะ
มา กูจะตามผู้ชี้นำ
<laughs> ไปดิไปพร้อมกันอยู่เลยไหม โดนก็คือโดนพร้อมกันไม่เป็นไรหรอก
คือโดนยังไงก็โดนพร้อมกัน
เฮ้ยพิธีกรรม พิธีกรรม
บูชายันเหรอนี่อะไรวะ This place isn't real
เฮ้ยพิธีกรรม โบราณมีหัวกะโหลกด้วย
she created it
This place is real เธอสร้างมันขึ้นมา เฮ้ยเปิดได้ปะ
ยังไง
ประตูแสงสว่าง
เข้าไปเลย กากาเตคุย
Butterfly Spirit need to walk
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
เอ้ยเสียง
นี่คืออะไร
ประตูล็อก
อุ้ยเฮ้ยแสงสว่างเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลดปล่อยปลดปล่อย
เสียงเฮียอะไรวะ
ปลดปล่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงดังเสียงดังเกิน
บอลทำไมไม่ทำการบ้านลูก
เสียงโคตรดังเลยอ่ะ มันอาจจะโผล่มาทางประตูไหนก็ได้นะเว้ยมึงเชื่อไหม มึงอยู่เฉยๆเว้ย
ว้าว เราคนละประตูไหม
จิตสัมผัสเว้ยจิตสัมผัสเท่านั้นเว้ย
ไหมอะคนละประตูไหม
ขวาร้ายซ้ายดี
<laughs> อ่ะ
โอ้โหโคตรมืดเลยสัส
ประตูเดียวกันดีประตูเดียวกันคนละประตูตายหาพอดีอ่ะ ทางไหนอ่ะ
โห
เทคนิคการเลือกประตูไปดิไปเลยทางนี้แหละทางนี้แหละเชื่อ
<laughs> เอาไง เอาไงตรง
ไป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 
กู
มาไปขวาไล่แหละ
มึงปิดประตูไอสัตว์เอ้ยกูว่าแล้วคนอย่างมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปไป
<laughs> ไปพร้อมกัน ไอ้ตุง <laughs>
ไอเชี่ยนี่
ไปทิ้งแม่งอยู่คนเดียวไปโนะไปไปสองคนไป
<laughs> เราก็ตายหาคู่เลย
นอกไป
ไปดิ
ไม่ทัน
ไปดิ ห้ามมึงห้ามหนีนะอยู่ด้วยกัน
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเสียงเด็ก เฮ้ย
วี
อ้าวเอ๊
วี
อ้า
วี
ว ทำไมร้องเหมือนเดิมเลยอะ
วี
Open the door เฮ้ย Help me เฮ้ยกลายเป็นเสียง Help me เฉยเลย
อ้าวเม
เนี่ยประตูนั่นแหละ
ตอนแรกมันเสียงเด็กเฉยๆนะ
ประตูนั่นแหละ
ทำไมมี jump scare เหรอ
ช่วยฉันด้วย
ใช่
เอาละ
ใครจะกล้า
ฉันจะอ้าแขนฉันจะอ้าแขนรับมันเอง
ไปเลยไปกวาง ไอ้เหี้ยอยู่ตัวก็แตกเลยสัส
ตาย
ทำไมตัวมันตายมันโดนอะไรอ่ะ
ตัวระเบิดเลย
เอาเสียงหายไปแล้ว
อ๋อชิบหายแล้วกูเกิดที่ไหนเนี่ย
ตุ้ง เอ้าแล้วนกเกิดที่ไหน
นี่กูเริ่มใหม่เลยกูต้องเริ่มใหม่เลย
ตรงสะพานเหรอ
ไม่ตรงประตูเขียวประตูเขียววันแรก
อ๋อมึงก็มา
เอาเดี๋ยวมาเลยเดี๋ยวมาเลยเดี๋ยวมาเลยมันไม่ต้องเปิดประตูกูอันนั้นกูปิดกระแดะปิดประตูเอง
เอาเหรอ
เดินไปโนมาละ เมื่อกี้โดนอะไรวะโน
เดี๋ยว
ขึ้น jump scare ปะ
ขึ้นระเบิดเลย โป๊ะหน้าเลย
ไปต่อได้ไหมอ่ะ
ต้องถือต้องถือนี่ด้วยต้องถือไว้ต้องถือไอ้นั่นน่ะ
อ๋อต้องถือเหรอ
ผีเสื้อใช่แล้วค่อยดูเข้าไป
อ๋อ อ๋อ Butterfly Spirit
ไอ้เหี้ย ยืนบังอีก
วิญญาณผีเสื้อเหรอ ไป
โอ้สวยงาม
Let's go
มึงไปมึง
อ้าวกูต้องทำอีกแล้วก็กูโดนระเบิดอีกรอบนึง
ไปเลย ไม่โดนไม่โดนมึงถือผีเสื้ออยู่
<laughs>
<laughs> มันเปิดไม่ได้อะ
ต้องหาอีกแล้วทีนะต้องหากุญแจอะไรทีนะ
เอากุญแจเหรอ
กะกัดเตโกยกะกัดเตโกย
ไม่รู้
คาเตโกย
กะกัดเตโกย
เอาไง
หากุญแจไง
ตรงนี้ไม่มี
ทางที่เราไม่เคยไปทางไหนอ่ะ
Open the door
เดี๋ยวก่อนนี้ มันเขียนว่าอะไรอ่ะ
Open your mind
มาเธอร์ ไม่ได้เป็นคำใบ้อะไรเลยเฮีย กลับไปทางเก่าไป
เดี๋ยวต้องเดินกลับไปวะ
ห้องมันล็อกอ่ะ
กลับไปห้องที่เราไม่เคยเข้าอะไรเงี้ย
อันนี้ประตูเขียวต้องไปประตูอื่นที่เราไม่เคยไปประตูนี้ไป
<laughs> ห้องที่เราเข้าแล้ว
ใครจะนำอ่ะ
ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง
ตุงนำอ่ะ
พ่อแม่มารีพระจีซัดโอ้โห
เฮ้ย <laughs> เสียงอะไรวะ
ไอ้เหี้ย ไอ้
เสียง
เห็นใช่ไหม
สัตว์
อะไร
ตัวบึ้มบึ้มคือ
เกิดเสียงอะไรเกิดขึ้นอ่ะ
พ่อแม่มารีพระจีซัดก็โดนเลย
เมื่อกี้มันเสียงอะไรวะ
ไปทางเหอะไอ้กูไม่ไปแล้วทางนี้
ฮะ
กูโดนแล้ว ท้าพิสูจน์รีเทิร์น
ไป
เอ้า
เติม อ๋อ
ขอเตะคุย เอาไม่เข้ามา
ไปเลย
เข้ามา
ทางนี้แหละ
ไปได้
เข้ามาไอ้เหี้ยนี่
ไอ้ตุงมาดิ ไปเลยโนะเชื่อกู
ไป ไป
จำแกปะเนี่ย
ไม่รู้กูไม่รู้อุ้ย
<laughs>
ไม่รู้
เสียงไอ้เหี้ยเฮ้ยมีโซ่โซ่ใหญ่มาก
เหี้ยเลยนะ
โซ่ใหญ่มาก
เฮ้ยเฮ้ย
someone something must
ไม่อะไร
อะไรไม่เหี้ยสปิริตมันบังอ่ะอ่านไม่ออกอ่ะ โซ่ใหญ่มากเลยพิธีกรรมเหรอ ผนึกสัตว์หางเหรอ
<laughs>
คนละคนละมาไอ้เหี้ย
ไม่
มีแค่นี้เหรอ หาอะไรอ่ะ
แค่นี้แหละ
เอ้ากุญแจอะไรไม่มีรูอยู่
เออไม่
ว่าต้องไปอีกทางว่ะ
เจอกุญแจอะไรเลย
ว่าต้องไปอีกทางว่ะ
เออมีทางเดียวแล้วเว้ย ประตูทางนั้นไง
ต้องเข้าไปรับอีกแล้ว
ใช่เลย ไป let's go
ทางไหนวะทางนี้ใช่ทางนี้แหละ มึงเชื่อเดี๋ยววะ เราทำมันได้เว้ย
ปะครับ ปะครับเตโคย ไอ้เหี้ยนี่
ดำมากเลยนะมันมืดดิมันมืดแบบ deep dark fantasy เลยเว้ย
กูก็ต้องเดินอยู่ดีเฮ้ยมันมีประตูเขียวอะ
เฮ้ยประตูเขียวประตูเขียวประตูเขียว green
เฮ้ยเฮ้ยมีกระดาษกระดา
door green door กระดาษอะไรวะ
ษไม่รู้
I can be I refuse to believe it เป็นไปไม่ได้
เฮ้ยเข้าไปเลยเข้าไปเลยประตูมิติ
เฮ้ยประตูขาวประตูขาวว้าว
loading please wait
จบแล้ว จบแล้ว
mimic
โอเคจบ EP